สวัสดีชาว YouTube ทุกคน อยู่ผมจ๊อดรถไถซิ่ง โอ้พี่น้องวันนี้ เราทำเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวนะ จะผ่านไหมครับนี่ ยังไม่ผ่านเท่าไหร่นะครับล้อยังไม่กว้างโหต้องขยับล้อมาข้างหลังอีก
แต่อย่ารามันได้เราโอ้โห ยอดเลย
<laughs> อ๋อนี่ไม่ใช่นะอันนี้ยังไม่ได้ทำยาวนะนะอันนี้แค่เอามาวางรองเฉยๆครับนี่ วันนี้แค่ใส่เพลาครับ ว่าจะไม่ใส่แหนบครับดูใน YouTube เหมือนกันนะครับมันมันมันยันครับมันยันต้องใส่ต้องใส่แหนบช่วย นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับนิสสันบิ๊กเอ็ม น่าจะ ขยับมาอีกนิดนึงครับนี่ ขยับมาตรงนี้ ประมาณนี้ครับ อันนี้รู้สึกว่านี่แค่ลองครับนี่ยังไม่ได้ทำจริงๆครับนี่แค่ลองแปะปะ เชื่อมแปะๆไว้เฉย เดี๋ยวตอนเสร็จเราก็จะมาทำให้ไอจะมารีวิวให้ดูอีก ทำไปคิดไปครับนี่ ทำไปคิดไป <laughs> ครั้งแรก ทำไปคิดไปนะครับนี่
ลองคันเรกเนี่ยบ่เธอบานคันนี้จอง
อันนี้ไม่รับจ้างทำอะไรก็ทำ ทำพอจะขึ้นรถเกี่ยวตัวเองนะ
เรก ตู้บาน อึดเลยค่ะ ตัวมีมีนี่เลยยังอีซิงเลยเดียว อีกเรื่องเงงะเงงะพอรุยมาคันปีคันรู้เลย เงี้ยเลยกัดได้กัดดะ จองบานเนี่ยนู่นจัดเองที่จองบานกลางปนาวิ่งปนา
อันนี้ไว้ทำความกว้างสองเมตรนะครับสองเมตรไปนู่นนะ จากนู่นมานี่สองเมตร สองเมตรพอแต่สองแต่สองเมตรสิบหกล้อเลยเนาะตัวเนาะ สองเมตรสิบหกล้อเลยเนาะ สองเมตรสิบเป็นหกล้อดำดินนะ อันนี้แค่สองเมตรพอเข้าไปวัดรถเกี่ยวดูเลยครับรถเกี่ยวหกสิบแปดแรงเอาขึ้น สองเมตรสิบ แต่นี่เอาสองเมตรนะครับจากนู่น จากนู่นมานี่ความกว้างสองเมตร ความยาว นี่ไงทำแบบไอ้ที่ทำแบบวีซิ่งมันเปียกฝนอ่ะ อย่างนั้นอันนี้ฝนตกเองวิ่งเข้าไปอยู่ข้างในได้ ช่วงนี้เหล็กแพงจัดพี่น้องเหล็กแพงจัดไอ้ตัวนี้เส้นหนึ่งพัน พันสามพันสี่จำไม่ได้แต่กลางหน้าสาม แพงมาก ซื้อเหล็กมาหมื่นกว่าบาทได้เหล็กหน้าเหล็กรางหน้าหน้าสามห้าเส้น เหล็กกล่องสาม เหล็กแบน สองหมื่นกว่า เป็นเพาบิ๊กเอ็ม หมดเลย เพิ่งทำวันแรกครับนี่